เจ็ดสูตรลับสำหรับทำคลิปติดตะกร้าเหลืองหรือตะกร้านายหน้านั่นเองนะคะ วันนี้มีสูตรในการทำคลิปวิดีโอที่ทำแล้วมีออเดอร์เข้ามาฝากนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคสูตรลับเด็ดๆแบบนี้ไปค่ะ มาฟังกันสูตรที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า unbox หรือการแกะกล่องรีวิวให้ดูนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เวลาที่จะทำคลิปเนี่ยยังไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเยอะนะคะ เพียงแต่แกะและรีวิวให้เห็นว่าสินค้าเป็นยังไงเท่านั้นพอค่ะ สูตรที่สองนะคะ แชร์หรือสอนใช้สินค้านั้นๆว่าใช้งานแบบไหนนั่นเองค่ะ สูตรที่สามนะคะ เล่าว่าทำไมถึงซื้อสินค้าชิ้นนี้มา ให้สื่อถึงอารมณ์เพื่อจะได้ตอบโจทย์ถึงปัญหาที่เขากำลังเกิดขึ้น และต้องการสินค้าชิ้นนี้เข้ามามีประโยชน์ต่อเขาค่ะ สูตรที่สี่บอกฟังก์ชันลับที่คนไม่รู้เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ ที่เรารู้แต่คนอื่นไม่รู้ เช่นวิธีการใช้งานที่อาจจะไม่มีคนเคยรู้มาก่อนนะคะ แบบนี้เลย สูตรที่ห้านะคะ บอกประโยชน์ของสินค้าว่าก่อนใช้เป็นยังไง หลังใช้เป็นยังไง และแก้ปัญหาให้เขาได้อย่างไรบ้าง เอาให้ตรงจุดชัดเจนเพื่อที่เขาจะได้อินกับสินค้าตัวนั้นค่ะ สูตรที่หกค่ะ คือการที่เอาสินค้าเข้ามาแทรกในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อที่เขาอ่ะจะได้อิน แล้วก็รู้สึกว่ามันจำเป็นกับเราในปัจจุบันในชีวิตที่เราต้องใช้ชีวิตแสดงถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาที่ได้สินค้าชิ้นนี้ไปแล้วว่ามันคุ้มขนาดไหนค่ะ และสูตรที่เจ็ดนะคะ ก็คือการพูดเปรียบเทียบสินค้าค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คือเปรียบเทียบว่าซื้อที่ TikTok ดีกว่าที่อื่นยังไง ดีกว่าข้างนอกยังไง เช่น ถูกกว่าได้ของแถม และยังไม่ต้องเสียค่าส่งอีกต่างหากอะไรแบบนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นสูตรในการทำคลิปวิดีโอ เพื่อให้เราเอาตะกร้ามาติดข้างหน้านะคะ แต่ละข้อเราจะสามารถทำแยกกันก็ได้นะคะ หรือจะเลือกทำข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ แต่มันเป็นสูตรในการเล่าเรื่องให้คนเนี่ยสนใจสินค้าในตะกร้าเหลืองเท่านั้นเอง ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนที่ยังไม่รู้นะคะว่า สูตรเด็ดที่จะทำให้ตะกร้าเหลืองตรงนี้ มีออเดอร์เข้ามาตลอดคือสูตรทั้งเจ็ดนี้เลยค่ะ